พิณนี่พอดีเจ้าของกันแม่นบ่
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปฏิมาภรณ์ พรการ มาจากโรงเรียนอุบลวิทยาคม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จ้ะ มื้อนี้จะมาเดี่ยวพิณลายภูไทจ้ะ
คุณครูผู้หญิงแม่น
ลายภูไท เตรียมตัวเด้อ เอาไหม พิณบ่ถืก นี่เด้อจำไว้เด้อ นี่อีกบทเรียนหนึ่งก่อนสิพิณต้องเช็คพิณเขาก่อนว่ามันถืกหรือผิด มันมาฮอดกระต่าวแล้วได้เห็นบ่แก้เบิ่ง
ของบิ๊กบ่ได้อันนี้ แต่ว่าบิ๊กเล่นคุณครูบิ๊กมาก่อนบิ๊กเล่น บิ๊กก็เลยฮ้อง แต่ถ้าบิ๊กมาทีหลังบิ๊กต้องเตรียมบิ๊กก็เลย
คือจั่งซี้ บางคนเฮามานั่งอยู่จั่งซี้เฮาเข่งพิณถืกก็ได้ ตอนเฮาย่างมาได้มันเฮ็ดเวียกเฮาถือพิณมาจั่งซี้มันอาจสิหะบ่าหะหยังเฮาก็ได้ มันเฮ็ดให้เสียงดนตรีมันเพี้ยน ตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ที่ดีที่สุดก่อนเล่นคือเช็คก่อนตึงแต้งตึงแต้งก่อนมันถืกเฮาค่อยเล่นเข้าใจบ่ บางทีเฮาเข่งมาแล้วเฮาย่างมาพิณเฮาไปถืกแนวอื่นจั่งซี้ก็เป็นไปได้อย่าบ่นั้นจะเชื่อใจเอาจนนาทีสุดท้ายว่ามั่นใจว่ามันถืกเฮาค่อยเล่น เวลาเฮาเช็คพิณ มา ตึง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 
ต้องบีบแรงแรงเนาะ บีบเบาเบาคอไปเด้อ ถ้าบิ๊กบ่ผิดเลยเทื่อนี้น่ะบิ๊กสิเป็นที่หนึ่งเลยเดะ แต่น้ำเสียงได้การอยู่เดะน้ำเสียง เพราะว่าตัวนี้น้ำเสียงบ่แรงรุนแรงปานใด เสียงมันเลยเป็นก้องก้องแหงแหง เบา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  มันคลอคลอไป เขาสิให้นั่งฟังซื่อซื่อเดะ
แม่คือมันดีดแต่ดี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 
คลอคลอคลอไปซื่อซื่อ โอ้ย แต่บิ๊กก็ยังแนมเบิ่งท่านผู้ชมอยู่ ว่าโอเคอยู่ ท่าเบิ่งอีดาบเขามา เทื่อเขาฟันคอ เขาพูดว่า
เมื่อกี้หนูไปเบิ่งหมู่แล้วก็ไปเบิ่งแคนถังขยะ
หือ
หนูบ่ได้เบิ่งท่านผู้ชมเดะ เบิ่งถังขยะ หนูบ่กล้าเบิ่งท่านผู้ชม
อืม เก่ง จ้องตาเลยว่า มีอารมณ์ร่วมข้อยบ่ แนมแนมข้อยแหม <laughs> จ้องตาข้อยแหม
โอเค เวลาเฮาฟังหมู่นี่พิณให้เฮาสังเกตเบิ่งว่าลูกนี่เขาเล่นมาจักเทื่อแล้ว ให้นับเทื่อเลยเด้ เฮาจับเอาลูกหนึ่งเขาวกมาจักเทื่อแล้วเฮาจะรู้ว่าเขาเล่นลายแบบใดเวลาเฮาเบิ่งจั่งซี้
แม่นอยู่บ่ เล่นอันเก่าแม่นบ่ คือจำได้อยู่บ่
โอเค ต่อไปสุดยอดมา
เออเออ เออ
มาพิณคู่